เอา
<laughs> มาอัดเกมนี้เลยไหมเนี่ย ก็ quest อยู่โคตรไกลเลยหลักพันนะนู่น ตรงนู่น ซึ่งก็
ได้โปรตัง
ได้โปรดต่างอะไรให้กูล้านมันเหรอ
<laughs> ระยะก็ ปักหมุดเป็นเพียบเลยโอเคไป
โอ้
โอ้ยเอ้ยทำเป็นแค่ล้าไอ้เหี้ย
โอเคครับยกมือขึ้น ไป
รักเก่ง
โอ้โอ้
เอาที่
ความเร็วโจมตี130แล้วอะท็อป
ใจเย็นมัน
ตีเร็วสุดๆไปเลย
มีเมด
เดี๋ยว
ตัวเดียว ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย นี่มึงไม่รู้ตัวจริงเหรอไอ้เลนล่างสองตัวที่มึงได้ก็ของพวกกูไอ้เหี้ยมึงมาทีหลังไม่เข้าแล้วออกไอ้สัตว์
ไอสัตว์เลย
เอาเน็ตเอาเน็ตบิน
เอาไปแล้ว
เฮ้ยเน็ตมันบินทั้งหมดเลย
เอาบินเลย บินหมดเลยเหรอ ใครมันยิงที่อะไรเนี่ยจะเข้าไหมอ่ะไม่เข้าเหรอ โอเคถอย แต่ต่างทำโอ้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 
ฟังก่อนเลย กูบอกไม่เข้าไอ้เหี้ยใครเข้าไปวะ
เข้าไปแล้ว เอาเลย เอาเลย ถอยวะถอยสิวะ ถอยสิวะ
นัดไม่มีตีแล้วนะไม่มีตีแล้ว
ไอ้นั่น ก็บอกให้ถอย
ล้าง โอ้ my god โอ้ตายเลยโอ้แห้งเลยจี
โอ้ my god โอ้ my
ไอ้เหี้ย
โอ้เยอะ
มึงจะบ่นเหี้ยอะไรมึงก็ คิดหน่อยดิวะเออไม่ใช่ด่ามั่วไอ้เหี้ย
ไปไม่สู้
ไม่ไอ้ชูเลนอ่ะจะด่าใครอ่ะคิดด้วยสัตว์
แพ้แล้วแพ้ทั้งวันเลยไม่เคยชนะเลยไอ้เหี้ย
ป่าเองไอ้เหี้ย เอาแล้วโวยเลยไม่ก็ยิงจังเลยนัดเอาได้ไหม ไม่ได้สวน
บอกไม่ได้เพื่อน
ไม่ตายเลยถ้ามึงต่อเรื่องนิดนึงว่ามันตายแล้ว
บอกไม่ได้เพื่อน
เมื่อกี้ก็เป็นซาต้า damage ล้วนอะไรเหี้ย เอากูไม่มี ulti นะเว้ย ไม่มี ulti นะเว้ย ไม่มี ulti นะเว้ย ไม่มี ulti นะเว้ย
เอามอนป่าสักตัวสองตัวดิ ไอ้เหี้ยแม่งเอาหมดเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวกูมี damage นะเว้ยไอ้กูไม่มี ulti ไอ้มีแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่แม่งเอามอนป่าไปหมดเลยขอสักตัวสองตัวก็ไม่ได้
มาต่างมึงไม่อยู่กับกูแล้วมึงลดสองเวทเดี๋ยวกูบืดบืดบืดเองบืดบืดเลยบืดบืด
ดึบ
เออบืดบืดเลยบืดบืดเลย เดินนำกูดีเหี้ยกูว่าบินแหละ
โอ้แหลกกัน
เดินนำกู มึงออกไปแมปปะเนี่ย
แหลก
ตายหายเลย
ไอ้เหี้ยแม่งโดนอีกแล้ว
อันตีไม่ได้ใช้ด้วยเหี้ยตางถอย
ไม่จำเป็นไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่ทันกด ulti เลยว่ะ
เขาบอกไม่จำ
ไม่ทันกด ulti เลยว่ะเหี้ยไอ้เหี้ยต่างมึงทำอะไรเนี่ยมึงลากตัวที่อะไรมาเนี่ยไม่มี ulti เลยเว้ย
เออถอย
นัดถอย
ถอยดีกว่า
นัดถอย
ถอยดีกว่า
นัดถอยได้โปรดนะครับเคลียร์คลิปล่างก็ถอยเลย
โอ้
เรียบร้อยพอตั้งสวยโวยโอ้ไม่เข้าด้วยเรียบร้อยกลางเขตเลยในที่อ้าวกลางเรือ
อ้าวชิบหายเลย
กลางเรือใบลอยน่องเลย
ไหววะนั่นน่ะ เฮ้ยไม่น่าลอยวน
ลอยวนงา
ใช่เป็นคนของหอย
หายไปคนไทยเดี๋ยวเดี๋ยวมีเกียอะไรยาวอ่อนไม่หายเลยนะใจเย็นอย่าไปวันเดียว นะมีคนสองคนสองคนนะมีสองคนใจเย็น
ไอ้เหี้ยแม่งแหละเออแม่งดีเลยสัตว์
ตัวในพุ่มที่ไหนเลย เอาเลล่างไหมเลล่างโอเคเลล่างขาป้อมไหมขาป้อมขาป้อมได้ขาป้อมได้มา5 วิ5 วิใจเย็น5 วิ
มีทั้งหอยเล็กและหอยน้อยมีทั้งหอยใหญ่
สวยบินได้ด้วย
แดงป้องกัน
แทงให้อยู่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 
ไป
แทงได้แทงได้แทงได้
ไปบ้าน
กลัวต้องกลับมึงอยู่ต่อไอ้เหี้ย มึงฮิวได้อยู่ไอ้เหี้ย
ครับ <laughs> เก็บหน่อยก็ได้
หอยใหญ่ก็หอยย่อย
พอเถอะ เริ่มเบื่อแทนมึงแล้ว ตอนนี้คือเลนแม่งมีดีแค่ลาดจริงๆเลยเหี้ยหรือเปล่าวะ
ทันไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดัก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  ดักดักดัก
ถ้าจะไม่ทันโอเคไป
เข้าไปแล้ว
เรียบร้อยปกป้องกูด้วย
กูกลางเรา กูไปไม่ได้น้อง
ไม่ได้ตามหมดเลย
เรียบร้อยหนึ่งศพเอ็งไม่ไง
ไปก็แม่ง
เฮ้ยพวกมึงตายกันเหรอ
ขึ้นแล้วเว้ย
ของไม่ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วว่า
ขึ้นเลย
ขึ้นแล้วแต่มันทำปัดหายหมดเลย
โอ้ยมาเล็งขี้เหี้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ย
อันติเลยนะปรึ้ง
อันติเลยนะเอาไม่ต้องละ
สัตว์เรียบร้อย
อันติเลยไหม ไม่ติไม่ติไม่เราต้อง
เออ
โอเคถอยเลยนะ ไอหนึ่งศพหนึ่ง
จำหน่ายตายหนึ่งศพ
เออ
ศพ มันเป็นแท้งเฉยๆนะเย่เป็นแท้งเฉยๆนะเฮ้ยเล่นมาได้นะเล่นกันมาแล้วโดนเรือโดนเรือโดนไงโดนเรืออ้าว
บินได้ด้วย
เฮ้ยจะ
แล้วจะ โอ้โหเย็นนัดแม่งรอโอกาสนี้นี่เองโอ้นัดแม่งสมองโตจริงเลยบิ๊กเลน
โคตรบิดเลย
บิ๊กสุดบิ๊กเลน
มันจบแล้ว
มันจบแล้วนาคินใครเมื่อกี้ใครฆ่ากูได้วะไอ้เหี้ย
ไม่ต้องถามนะ
ของเยอะ
กูให้ไปทุกอย่างแล้ว
ต่อคือ เยอะมากเลยต่อแบบบิ๊กเลนสุดๆเลย
ก็ยืมมันให้ถ้าเมื่อกี้ฆ่ามันได้ก่อนก็รอดแล้ว
skill กูมัน <laughs> ไอ้สัตว์ skill กูมันโคตรไกลเลยเหี้ยกว่าจะถึงตัวกูไปคุยกับลาวมองอย่างนี้เด้อ สมองโตแบบบิ๊กเลน
บิด
บิ๊กเบน เราเอา dark แต่พวกมึงอยู่ไหนกันอ่ะ จริงจังปะเนี่ย
เออติดคือ
กูถามจริงมึงรอ dark แต่มึงไม่เอามาเอาคลิปล่างคืออะไรวะ มาคุยกับกูดิเฮียนั่น
ฝ่าย
เหี้ยแม่งกากลงเลย
แร่เต็มเลย
เอาไอ้เหี้ยนี่ก่อนดิเฮ้ยมันกัน
มาอยู่ที่แคบอยู่ที่แคบ
ที่แคบที่แคบแบบนี้ละลายดิละลายดิเฮียที่แคบเงี้ย
ที่แคบที่แคบจัดมันที่แคบ
ที่แค่บอกว่าของกูทั้งหมดไอ้สัตว์
อยู่ที่แคบ
ของกูทั้งหมด
ที่แคบเฮีย
อยู่ที่แคบก็จัดมันให้หมดเลย
ที่แค่ไปกูเหรอแค่ไปกูเหรอ
เฮียละลายดิ
เออหมามึงอีกตัวนึงอ่ะ
ไอ้พวก skill หมู่เนี่ยเราเยอะ
ครึ่งหลอดโอเคกูใส่ครึ่งหลอดแล้วกลับบ้าน
กลับบ้านกลับบ้าน
จบได้เลยเนี่ย
มึงกลับบ้านไปแล้วครึ่งหลอดไอ้สัตว์เอา
มาจบไปเล่นยูโน
เลยฮะไม่เล่นแล้ว
ไม่เล่นแล้วเขาจะกลับบ้าน
เออ
เขาไปเรียน
ให้จบได้ว่ะ
เอาจบ
ไอ้เหี้ยที่แคบไอ้สัตว์
ที่แคบ
ไอ้เหี้ยที่แค่ไม่อยู่ที่
เข้าที่แคบทีเดียวไอ้เหี้ยท็อปแม่งเลี่ยหายหมดเลยไอ้สัตว์
มึงด้วยไม่ใช่เหรอ
ฮะ
มึงเนี่ยตียัดอ่ะ
skill วงไม่มีสี่ตัว
มีกี่ตัววะ
ฮะ
เอาตรงรุมหายไปเลย
แล้ว mechanic กู
ที่แคบเหรอที่แคบเหรอ
แล้ว mechanic กูแบบเอา ว่าโฮลียู นี่ไงเอาไอ้ยิงไหมกูไอ้เหี้ย
นี่ขนาดมีป่าสองตัวนะ
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไร เห็นไหมเห็นมีประโยชน์ที่อะไรเลยคิวเลนไอ้สัส
เย้คะแนนเยอะกว่าคิวเลนอีกไอ้เหี้ยขนาดกูไม่ได้ป่าเนี่ย
กูแย่งป่าแล้วกัน เหี้ยได้
damage เยอะกว่าแม่อีกขนาดไม่ได้ป่านะเนี่ย
เอาจริงๆนะคือคะแนน damage คิวเลนมันไม่ควรเยอะเปล่าวะมันเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกไอ้เหี้ยมันไม่ได้แบบต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หืมอย่าง
skill มันหมดไอ้เหี้ย
skill วงมันอยู่สี่ตัว
เกมไหมสับเรียงตัวไหม สับหลัก4,000
คิวเลนเหรอ
late game อ่ะ
อ๋อ
เพราะ skill หนึ่งปรับให้มันแรงขึ้นไง สับหลัง4,000 4,000 4,000หายหมดเลย
ไม่เห็น
เออ
เลย
เปิดได้สักที
เฮ้ยเรา damage น้อยจังวะ
โอ้ใช่
คิวเลนนี่กดง่ายสุดละมั้งไอ้เหี้ย
นี่เลย
ขนาดได้ฟาร์มเต็มที่นะเนี่ย เล่นกลาง
ไม่ได้แย่งฟาร์มเลย
ไอ้เหี้ยนะกูยังเหวอไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้มันตีไอ้ต่างอยู่ไอ้ต่างถอยออกมาแล้วพุ่งเข้าไปเลย
เออ
ไอ้เหี้ยยังไม่โดนกดไอ้ตีเลยพุ่ง อันติยังไม่ถึงอันติยังไม่ออกเลยแม่งตายแล้วอะ เหวอเลยกูได้เหวอเลย
เฮ้ยท็อปแต่กูวันนี้ได้นะกูฆ่าซีเทียตอนมันยังไม่กด ulti ได้ระยะ
ใช่
ulti ยังไม่ถึงคือมันอยู่ขอบวงกูพอดีถ้ากูมันเดินตามขอบวงกูมาไงแล้วมันจะ slow อยู่แล้วมันก็ หน่วงอยู่ขอบวงแล้วกูว่าลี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 
ใช่แต่กูว่าบินปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ แบบงัดบินขด แล้วก็
แค่แหละ
กูชอบอลิสว่ะแม่งรถอะ
มายูโนสักเกมไหมครับมา
ไม่
อ่ากลับบ้านเลย
ไม่นะ
คือนั่นต้องพูดอะไรเดียว
เออพี่อะไรบอกไปที่อะไรสัตว์
เฮ้ยพรุ่งนี้หยุดเนาะ
มีสารก่อมะเร็งนะเว้ย
เออทำไมเหรอพรุ่งนี้หยุด
นะ
เออมีสารก่อมะเร็งนะเว้ย
ขอยูโนเกมเดียว
มา
ก็ได้ก็ได้พอพี่จัง
เกมกี่เกมกี่เกมกี่เกม
เกมเดียวไอ้เหี้ย
เดียวอีเหี้ยใช้เวลา 4 นาที
มึงให้เวลากินข้าวกู3 วิเหรอไอ้สัส3 นาทีเหรอ
แค่10 นาทีก็เสร็จแล้วกินข้าว
พ่อมึงอ่ะเหี้ยรอมันหายรออีกนะเว้ยรอเขาสั่งรอไปเดินไปร้านอีก
เป่า
เป่าแล้วก็เวลาเป่าเดิน
อันนั้นเท
ย
ตอนนี้ เขาบอกกันว่านะสามารถถ่ายในความร้อนได้ดีที่สุดผมก็แค่เอาน้ำ
รสชาติกูถ่ายเทออกไปด้วยไงถ่ายโง่ไปเลย อยากกินรสชาติเป็นๆเลยเนี่ยรสชาติที่หายไป
ก็สั่งหมี่เย็น
เพราะกูรู้ไงว่ารสชาติมันจะหายไปกูเลยไม่นำมึงเพราะมันเป็นวิธีที่ดีที่สุด
ก็บอกให้ป้าเขาไม่ต้องปิดแก๊สดิเออ
เออใช่
เอาหมูลงไปเลย
เออแค่นั้นแหละ จะไปยากอะไรมาโถ
หมูวิ่งเหยียบสีชมพูฉ่ำเลยอะ
คุณขำ
เลือดแบบซิบๆเลยอะ
แค่นั้นแหละจะไปยากอะไรล่ะปะโถ
เออเล่นไหมเออเล่นไหม
เล่นก็ได้มั้ง
เล่นก็ได้อะไม่เล่นแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งการ์ดแม่งอย่างกากเลยแต่มึงเอาไอ้เหี้ยอะไรให้กู
แล้วจะเป็นใคร อันนี้คือรู้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวกูเปิดการ์ดนะเว้ยเปิดการ์ด
เรื่องของนาย
ตอนนั้นกูแพ้มาเดี๋ยวกูจัดเอง
เปิดการรู้เท่าไม่ถึงการ
ยาอ่อน
โอเคได้แหละ
เออเล่นไหม เออเล่นไหมสรุปจะเล่นไหมตอบแค่ไม่หรือใช่
เล่น
เล่นหรือแจก
ฉันเจออีก
ใช่ไหมคนพ่ายแพ้ไอ้ที่แพ้เลยกูเองอะ
ได้
โอเคแค่นั้นแหละ